ครับเจริญครับ ครับ ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างไร ในการมาปฏิบัติ ตามแนวคำสอนพ่อครูนะครับก็เดิมทีก็ไม่วันหยุดอย่างเงี้ยก็ไปมาไปปฏิบัติธรรมก็ไปนั่งหลับตาเนาะเออเป็นเดิมที่พ่อครูว่าแหละที่พ่อครูพูดบ่อยๆก็ไม่ได้ ยังไม่ได้ปักเอ้ยว่าจะเอาปฏิบัติที่ไหนหรอกเนาะ แต่เผอิญก็คิดว่าเออน่าจะเป็นของเก่ามั้งเนาะก็เลยก็คิดว่า ไม่รู้ยังไงนะก็มาเผอิญย้ายที่ทำงานนะมาอยู่ใกล้ที่กับสันติอโศกเนี่ยก็เลยมาไปไปมาสันติอโศกฟังฟังทำไปแล้วก็มันมีเหตุเนาะทำให้ออกจากงานเนี่ยก็เลยมาอยู่วัด นะครับก็เปลี่ยนแปลงก็คือจากหลับตาก็มาปฏิบัติลืมตาแล้วก็จากที่เราตกภพเนาะ ค่อนข้างจะเครียดมากเลยเนาะ ก็มาอยู่กับหมู่กลุ่มเนี่ยเนาะก็ได้โอกาสจากหมู่กลุ่มมาเรื่อยๆนะก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็มาอยู่วัดได้นี่ก็ เปลี่ยนแปลงจากตัวเองที่ยังงงงมึนๆนี่ก็ สิบกว่าปีแล้วครับ น่าจะสิบ สิบห้าปีได้ประมาณสิบห้าปี นะที่เปลี่ยนแปลงก็เป็นคนวัด แล้วก็ เป้าหมายในการมา งานพุทธะครั้งนี้ก็ ก็จริงๆจะบอกว่าเออตัวเองนี่เป็นลักษณะอยู่วัดมา ก็ไม่ต่ำกว่าสิบปีเนาะมันก็จะส่งๆมั้งแต่มามางานทุกครั้งเลยจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันมีพลังเพิ่มเหมือนถูกเหมือนถูกชาติเหมือนกันเพราะอยู่วัดมันก็เหมือนว่าเราปฏิบัติศีลแปดมานุวานานแล้วเนาะอยู่วัดเนี่ยมันเอ๊ะมันจะเหมือนทรงๆนะที่เขาบอกว่าติดแป้นนะเนาะแต่จริงๆแล้วมันมีนะมันแต่ว่าแต่อาจจะขยับ น้อยนิดนึงพอเราศีลพอเราได้ศีลเราศีลแปดโดยปกติแล้วเนี่ย ที่เราจะขยับขึ้นไปเนี่ยที่ที่มันจะช้าแล้ว รู้สึกที่ว่าครูบอกอ่ะเออมัน มันก็อยู่ในสภาวะนั้นอ่ะแต่ก็ เห็นประโยชน์อยู่เพราะมันก็มี กิเลสกระซิบอยู่เหมือนกันเฮ้ไม่ต้องมาไม่ปฏิบัติได้ปกติแล้วอยู่ เฝ้าวัดก็ได้อะไรเงี้ยนะ <laughs> เราก็บอกเอ้ย ควรจะมาแหละเพราะเรารู้แล้วว่าไอ้นี่มันกิเลสนะอ่านแล้วอ๋อไอ้นี่กิเลสแล้วเนี่ยมันจะสบายเนาะอะไรเงี้ย ก็มา ก็ยังมาทุกครั้งแหละพุทธาภิเษกก็จะก็จะไปทุกครั้งเนาะได้พบหมู่กลุ่มได้พบญาติธรรมแล้วอย่างบางคนเนี่ยโอ้โหห่างหายก็ไม่ได้เจอสามปีเนาะ เออก็มาพบมาพบปะพูดคุยทักทายก็ได้ประโยชน์